อะไรนะมันคืออะไรนะ ฮะ ฮะ
ที่ตุ้งนี่ที่ตุ้งอ่ะ
ที่จุ่ม
ที่จุ่ม เก็บไฟเก่ง
ไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้ นี่มาพ่อแกะให้ไม่ต้องใช้กรรไกร ไป นี่เดี๋ยวกรรไกรพัง โหฉีกเลยเออเอาเอาเข้าไป ไม่ต้องใช้กรรไกร ให้พี่จูนแกะให้ดิ อ่ะ
แกะน้ำมัน ไอ้เพื่อน
ให้พี่จูนแกะให้เออน่ะ นะพอแล้วหนูไม่ต้องใช้กรรไกรแล้ว
มันเป็นสีฟ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่แล้วจะอู้ล่ะ จะจะให้แม่มาคะ
คืออะไรนะมันคืออะไร
มันคือฟอ
ไปตุ้งอะไรไปตัวไปตุ้ง
นี่ จะแม่มาซาให้จี
อ๋อยิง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 
เล่กูบ้าเลย